สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรายการเพลงรายการหนึ่งนะครับซึ่งค้นพบโดยความบังเอิญหลังจากที่มือถือสามารถเล่นเน็ตได้แล้วก็สามารถเปิด YouTube ได้ค่อนข้างไวนะครับจากการที่รัฐบาลเพิ่มกิกให้สิบกิกช่วงโควิดนะครับแล้วก็เลยทำการไปคุยกับ บริษัทมือถือนะครับเจ้าหนึ่งนะครับเพื่อจะขอซื้อเน็ตเป็นแบบชั่วคราวนะครับผมก็เดือนละสิบกิกตกเดือนละสี่สิบเก้าบาทนะครับกลับมารายการดีกว่ารายการที่ว่านี่คือรายการ The Golden Song นะครับซึ่งก็ตอนนี้กำลังออกอากาศอยู่ซีซั่นสองนะครับวันนี้เพิ่งมีโอกาสชมสดๆเป็นครั้งแรกนะครับรู้สึกดีใจมากที่ดีใจคือ รายการนี้เป็นรายการที่เขาร้องเพลงลูกกรุงกันเอาเพลงเก่ามาร้องซึ่งเพลงเก่าในที่ออกมาร้องเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เคยฟังไม่เคยฟังมาก่อนแต่เราสามารถฟังแล้วรู้สึกว่ามันเพราะคือการที่เราฟังเพลงอะไรก็ไม่รู้อะ ต่างแนวต่างรสนิยมต่างความชอบนะฮะต่างยุคสมัยแต่เรารู้สึกว่ามันเพราะได้ในการฟังครั้งแรกโดยส่วนใหญ่เนี่ยแสดงว่าเพลงมันเพราะจริงๆหรือไม่ก็นักร้องเนี่ยร้องได้เพราะจริงๆนะครับรายการนี้นักร้องที่มาออกรายการนี้ผมสังเกตว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียงดีนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเพราะเพราะอะไร รายการนี้เป็นรายการเก็บตกนักร้องเสียงดีจากหลายๆเวทีที่ไม่ได้ดังไม่ได้ประสบความสำเร็จไม่ได้มีงานเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีสยามกลการหรือเวที The Voice เวทีต่างๆเนี่ยเขามาออกรายการนี้ครับเขามาโชว์ฝีไม้ลายมือโชว์น้ำเสียงในลีลาเพลงเก่าในลีลาเพลงลูกกรุงนะครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่าโอ้เรายังมีประเทศนี้ยังมีคนที่ร้องเพลงเพราะอีกเยอะมากนะครับผมซึ่งรายการ The Voice ช่วงหลังๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันเริ่มตันแล้วคนรุ่นใหม่ๆซีซั่นไหนอะซีซั่นหกซีซั่นเจ็ดซีซั่นแปดอะไรเนี่ย เสียงเริ่ม drop แล้วไม่เหมือนชุกยุคสมัยแรกๆเมื่อประมาณสัก ซีซั่นหนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยเสียงดีๆช้างเผือกในป่ามีเยอะนะแต่ว่าพอ ช่วงหลังๆเนี่ยบอกเอ๊ะทำไมค่อยไม่ค่อยมีคนเสียงดีมาออกเลยหรือว่าเมืองไทยหมดนักร้องเสียงดีแล้วนะครับรายการ The Golden Song เนี่ยก็ยืนยันว่า เมืองไทยยังไม่หมดนักร้องเสียงดียังมีนักร้องเสียงดีอายุเยอะหน้าตาไม่หล่อไม่สวยอีกเยอะมากนะครับผมซึ่งเขามีความสามารถรอการค้นพบซึ่งแปลกว่าทำไมรายการนี้ถึงไม่ได้ popular มากทั้งๆที่รายการนี้ น่าจะได้รับการนิยมได้รับความชื่นชอบ จากคนฟังเพลงมากๆเลยเพราะว่าถึงแม้ว่าจะเพลงเป็นเพลงเก่าเนี่ยแต่ว่าหลายๆเพลงเนี่ยมีเนื้อหาที่ร่วมสมัยแล้วก็มีการนำเสนอด้วยการเทคนิคในการ ปรับ ปรับสไตล์เพลงนะครับเพราะว่างานนี้ก็ใช้โปรดิวเซอร์เพลงอย่างหนึ่งจักรวาลซึ่งมีความสามารถอยู่แล้ว และอีกอย่างการร้องเพลงชุดของ Golden Song เนี่ยเขาใช้ชุดใหญ่เลยเครื่อง บรรเลง ชุดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยฮะ เอ่อทุกเครื่องสายเครื่องสีเครื่องเป่าเครื่องอะไรมาครบเหมือนดูออเคสตราเลยอารมณ์มันได้อย่างนั้นนะฮะอ่ะกลับมาพูดถึงวันนี้สาย C นะครับ มาในหัวข้อยามคิดถึงรอบ สี่สิบสอง คนสุดท้ายนะครับรายการนี้ก็มีรอบแรกผ่านรอบแรกมานะครับแล้วก็มารอบ สี่สิบสอง คนมีอยู่ หก สาย สี่สิบสอง คนนี่เอาสายละ สอง คนนะครับเอาไปเข้ารอบ final มั้งน่าจะประมาณ สิบสอง คนนะครับ วันนี้ได้เห็นพี่อุ้มอริยาปทุมทิพย์อีกครั้งนะครับรู้สึกดีใจครับเพราะว่าหัวข้อของการคัดเลือกวันนี้คือยามคิดถึงแล้วเราก็ได้เห็นพี่อุ้มอริยา ในร้องเพลงครั้งหนึ่งวันนี้ครับผมต้องรู้สึกว่าแบบโอ้ยคิดถึงคิดถึง มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า อารมณ์คิดถึงจริงๆนะพี่อุ้มอายุสี่เจ็ด สี่แปดก็แก่ผมนิดหน่อยนะครับเราก็เป็น เอฟ ซี เขามานานแล้วนะฮะเคยซื้อเทปเขาด้วยนะเทปคาสเซ็ตเขาเป็นเพลงเก่าๆอะไรเงี้ยแนวเก่าๆ อ่าแต่พี่อุ้มก็ไม่ดังนะครับก็ไม่ทราบว่าแกไปอ่ามีชีวิตอะไรยังไงหรือว่าร้องเพลงอยู่ที่ไหนผมก็ไม่ทราบตรงนี้นะก็ติดตามอยู่ห่างๆแล้วก็เพราะว่า ครอบครัวเนี้ยพี่น้องสามเอ่อสามคนเนี่ยอ่าไม่ว่าจะเป็น เอ่อพี่อุ้มนะครับอ่า พัดนะฮะแล้วก็น้องแอนนะครับผมสามสามพี่น้องเนี่ยเสียงดีหมดเลยน่ารักนะครับแล้วก็ <coughs> การที่เขาได้เอาเพลงเก่าๆออกมา ปัดฝุ่นร้องใหม่ในอารมณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันนอสตาเจียมันคิดถึงอดีตคิดถึงเรื่องเก่าๆมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราคนดูเนี่ยเราก็ได้รำลึกถึงอดีตไปด้วยนะครับการที่เอาเพลงเก่ามาเล่าใหม่ในลีลาร่วมสมัยเนี่ยมันก็ให้สามารถที่จะต่อยอดได้สามารถที่จะเอ่อเปิด โลกทัศน์ในการฟังให้กับคนฟังเพลงรุ่นใหม่ๆได้นะครับผมก็ดีใจครับแต่ว่าอาจจะผิดหวังกับการตัดสินของคณะกรรมการที่แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่ารายการนี้ด้วยความที่เป็นคนที่มีเป็นทีมที่นักร้องเสียงดีมากันเยอะน่าจะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาต้องคัดเลือกเอา คนเข้ารอบต่อไปเนี่ยมันก็เลยเป็นงานที่ค่อนข้างยากซึ่งผมเชื่อว่าคะแนนมันก็ค่อนข้างสูสีกันอย่างที่เขานำเสนอนั่นแหละซึ่ง สไตล์ในการจัด <coughs> ให้คนใดเข้ารอบเนี่ยเขาก็มีวิธีการเหมือนกับโชว์ผลคะแนนสุ่มมาหนึ่งในสี่แล้วก็ก่อนที่จะมาเปิดโผสุดท้ายนะก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโปร่งใสและก็ค่อนข้างเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็กรรมการก็พูดดีคือผมก็คิดว่าเขาไม่อวยไม่อวยอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ติอย่างเดียวนะครับมีทั้งทั้งชมแล้วก็ทั้งติในจังหวะเดียวกันนะครับเราเราทำให้รู้สึกว่ากรรมการที่นี่ค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตรงไปตรงมานะครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็เสียดายว่าพี่อุ้มไม่ได้เข้ารอบต่อก็เลยย้อนกลับไปฟังอีกเพลงหนึ่งของพี่อุ้มซึ่งร้องเอาไว้น่าจะเป็นเพลงรักเอ่ยซึ่งก็เป็นออกร้องออกมาเป็นแนวเศร้ากว่าที่เคยฟังนะครับก็ ก็ดีใจที่ได้ฟังพี่อุ้มอีกครั้งนะครับ ก็ ยังคงรำลึกถึงสามพี่น้องบ้านนี้อยู่เสมอนะครับ อย่างที่ผมว่าหัวข้อคือยามคิดถึงใช่ไหม ก็ <coughs> ก็คิดว่าทั้งสามท่านก็น่าจะ มีครอบครัวกันไปหมดแล้วนะครับผมความทรงจำของผมที่มีถึงสามพี่น้องท่านนี้ก็ในความทรงจำนะครับ ก็คือ เราเคยโทรไปเนี่ยแล้วเขาได้ยินเสียงร้องเพลงกันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนที่เขารักการร้องเพลงทั้งทั้งบ้านนะครับมันมันเลยมีความรู้สึกว่าเออเขาชอบร้องเพลงแล้วก็พี่น้องนิสัยเหมือนกันคือชอบร้องเพลงนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะไป ในเส้นทางดนตรีอย่างน้องแอร์ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่แต่ก็เห็นเห็นมีร้องเพลงอยู่บ้างนะครับผม ก็ เป็นอารมณ์คิดถึงแบบ ความรู้สึกดีๆที่ยังคิดถึงกันนะครับผมเขาอาจจะไม่รู้จักเราแต่เราคิดถึงเขาข้างเดียวมันก็เป็นความคิดถึงถูกไหมฮะมันเป็นอารมณ์ยามคิดถึงเวลาที่เราคิดถึงใครหรือเคยคิดถึงใครแล้วมีโอกาสได้กลับมาหวนคิดถึงมันก็เป็นความรู้สึกดีๆที่อาจจะทำให้เราอมยิ้มได้อยู่คนเดียวหรือข้างเดียวเหมือนกับกล่องความทรงจำในเรื่องแฟนฉันนะครับซึ่งเราเปิดขึ้นมาแล้ว ภาพที่อยู่ในความทรงจำมันจะค่อยๆลอยออกมานะฮะ ค่อยๆลอยออกมาแล้วก็ทำให้เรารู้สึก มีความสุขในวันวานมีความสุขกับวันเก่าๆเพราะชีวิต ทุกวันนี้ เราอาจจะเจอเรื่องแย่เราอาจจะเจอเรื่องดีเราอาจจะเจอเรื่องสุขเราอาจจะเจอเรื่องทุกข์แต่ถ้าวันใด เราได้หวนคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยผ่านมาเราได้หวนคิดถึง ความสุขในวันวานนะครับผมก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเยียวยาให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะสู้กับอุปสรรคแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่จะต้องถาโถมเข้ามาในชีวิตนะครับเราก็ผมก็อยากจะอวยพรนะครับให้ทุกท่าน มีชีวิตที่ดีนะครับแล้วก็ลองชมรายการ The Golden Song นะครับก็เป็นรายการเพลงที่ดีๆที่มีคุณภาพที่อยากจะแนะนำให้หลายๆคนได้ชมนะครับเพราะว่ามันเป็นรายการที่ควรจะ popular กว่านี้นะฮะ เวลาขับรถไปทำงานเนี่ยแล้วเปิดเพลงของจาก The Golden Song ฟังไม่ว่าจะเป็น track ไหนเนี่ย run run ไปเรื่อยๆนะฮะ รวมเพลงเพราะเนี่ยมีอยู่ซีซั่นที่แล้วคุณแอดโชคชัยเสียงดีมากชอบมากๆแล้วก็ซีซั่นนี้นอกจากพี่อุ้มนะครับ ก็มีหลายคนที่ติดตามที่ติดตามที่สุดคนหนึ่งก็คือคุณปอยพิมพ์พิมพ์พิมานะครับใน week ที่แล้วร้องเพลงป่ากามเทพไว้นะก่อนหน้านั้นร้องเพลงอะไรของแหวนอะมันอะชอบมากเสียง มีสไตล์มากนะครับแบบฝีมือแบบ ก็อย่างว่านักร้องเสียงกลการอีกแหละ <laughs> ก็นะก็ลองดูสิชอบใครถูกใจใครหรือไม่ชอบใครก็ลองเปิดใจดูรายการเพลงเก่าๆรายการเพลงลูกกรุงดูบ้างนะครับอาจจะถูกใจอาจจะชอบอาจจะประทับใจแบบผมนะครับ ก็ นะเออประมาณนี้แหละก็ สำหรับรายการนี้ผมให้สูสีกับ The Voice เลยนะแล้วก็ถ้าเทียบกับ The Voice Kids The Voice Senior รายการที่กินขาดครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับ The Voice ปกติก็ยังถือว่าค่อนข้างสูสีกันเพราะว่าอ่า The Voice มันค่อนข้างจะหลากหลายขณะที่ Golden Song จะค่อนข้าง เจาะไปทางเพลงลูกกรุงเจาะไปทางเพลงเก่านะครับก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปทำให้เรารู้ว่าคนไทยยังร้องเพลงเก่ากันได้เยอะคนไทยยังร้องเพลงลูกกรุงดีๆกันอยู่เยอะนะครับหลังจากที่คิดว่าเพลงเหล่านี้มันน่าจะตายไปแล้วจากประเทศนะครับแต่เรารายการที่ทำให้เรารู้ว่า เพลงเก่าๆเพลงโบราณเพลงแนวลูกกรุงเนี่ยยังไม่ตายยังมี ช่องทางยังมี หนทางอยู่ที่จะไปต่อนะครับยินดีด้วยครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ แสงมืดไปหน่อยเนาะ รายรายการสด